คำเตือน ปืนแบล้งค์กันคือปืนเสียงเปล่าเพียงเท่านั้น ไม่สามารถใส่หรือกระทำการยิงกระสุนจริงได้อย่างเด็ดขาด ปืนแบล้งค์กันเป็นเพียงปืนสะสมและปืนโมเดลเพียงเท่านั้น ผู้ใดกระทำหรือทำการดัดแปลงเปลี่ยนสภาพจะมีโทษและถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
สวัสดีครับนี่ก็อยู่ผมนะฮะในเพจปืนแบล้งค์กันนะครับอยู่กับผมนะมินบูมนะครับกับรอบจัดส่งวันที่สาม กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับวันนี้ก็โหเยอะมากนะครับเดี๋ยวเข้ามาดูเลยนะครับมีอะไรบ้างนะครับวันนี้ก็จะมีทั้งหมดสี่กระบอกสามท่านนะครับก็จะเป็น แอคซา นะครับโค้สปริงฟิลนะครับสอง magazine นะครับประกับไม้ธรรมดาแล้วก็ของแถมเป็นตลับเมตรให้สองอันเลยเขาซื้อสองตัวแล้วก็มาเป็น Retay Beretta นะครับเป็นตัว full marking นะก็คือไปโต Beretta เลยนะครับยิงลายนะครับเป็น full marking จะไม่มี Retay แต่ Retay จะอยู่ด้านนี้นะครับนะโอเคนะโอเคแล้วก็ได้สอง magazine เหมือนกันแส้อะแดปเตอร์คู่มือนะครับพร้อมถุงมืออีกคู่หนึ่งนะครับนะอ่ะแล้วก็มาเป็นลูกโม่ของเรานะครับเป็นโซรากินะครับ อาร์ วัน นะครับ สองจุดห้า นิ้วนะครับ Smith and Wesson นะครับยิงลิขสิทธิ์เลยนะครับพร้อมประกับกระดุมทองด้วยนะครับพร้อมแส้อะแดปเตอร์แล้วคู่มืออันนี้ผมแถมไปเป็นกระสุนของลูกโม่นะครับให้ไปลองทดสอบดูนะครับระหว่างสั้นกับยาวนะครับนะแล้วก็อันนี้เป็นเก้ามม พี เค ลูกค้าซื้อเพิ่มนะครับก็ยิงได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวมาลองดูนะครับแล้วก็ถุงมือตลับเมตรนะครับอ่ะต่อไปเป็น Glock สิบเก้า Gen สามนะครับจริงๆลูกค้าสั่ง เอฟ บี ไอ นะครับแต่ว่าน้องที่คลังผิดอีกแล้วนะครับส่งมาเป็นตัวธรรมดานะครับไม่เป็นไรนะครับเราก็รับผิดชอบโดยการให้แม็กสองตัวจริงๆแล้วเขาสั่งแม็กตัวเดียว เขาสั่งแม็กตัวเดียวนะแต่ว่าเราเราเรามาผิดไม่มี เอฟ บี ไอ ใช่ไหมเราให้ arm ไปเราให้แม็กไปนะครับบอกแล้วเรารับผิดชอบนะลูกค้ารับได้นะครับคือเราคุยกับลูกค้าก่อนด้วยนะไม่ใช่แบบว่าเฮ้ยแถมอันนี้ไปแล้วไม่คุยกับลูกค้านะมันไม่ได้นะครับแล้วก็ถุงมือนะครับนะนี่ของแถมพิเศษนะครับนะอ่ะมาลองเรื่องระบบเลยนะครับ ร้อยสิบเก้าชั้นสามนะครับ ตัวนี้นะครับลูกหมดนะครับสไลด์ค้างแน่นอนนะครับ แต่ว่าที่มันไม่ค้างเพราะว่ามันไม่ได้ใส่แม็กที่มีเดือยนะครับ อ้าว นี่นะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างนะ ผมดึงไม่สุดนะ เอาใหม่นะครับ เอาใหม่ เอาตอนแรกยังค้างอยู่เลยนะ <laughs> อะไรเนี่ยมาถ่ายคลิปไม่ค้างอีกแล้วนะครับอ่ะลองดูตัวนี้อ่ะค้างนะ ตัวนี้เป็นแม็กสำรองไปแล้วกันนะครับ ที่ให้ฟรีไปนะครับนะ ก็ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ ถอดแมกกาซีนลงมานะครับ ทดสอบอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อความสบายใจนะครับ ค้างนะ ดูนะครับ ไม่ได้หลอกนะ เพราะว่านิ้วผมอยู่นี่นะ คันขวาสไลด์อยู่นี่นะครับ อีกทีหนึ่งก็ได้นี่ ผมจับอย่างนี้เลยนะ อ่ะ ดูนะ มันดึงไม่ถนัดนะรอบแรก เอาเอาใหม่นะครับ ลองดูนะครับนะ อ่ะ นี่นะ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ นะเพื่อความสบายใจนะ ผมไม่อยากให้ดราม่าไง คือคนดราม่าเยอะนะครับนะตอนนี้ก็คือนี่นะครับ ปรับลงมานะครับ มาดูคันขวาสไลด์นะครับ ไม่ติดขัดนะ ยิงได้ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ดู ไกลนะครับลั่นไกลได้นะครับนะ โอเค เอาใหม่อีกทีนึงนะครับ โอเคนะ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ นะ ปรับลงมาลั่นไกลได้ เดี๋ยวมาลองดูเรื่องระบบการคัดปลอกเลยนะครับนะ ดูเรื่องระบบการคัดปลอกเลยนะครับ ผมจะลองคัดปลอกทองสามนะครับ แล้วก็เงินสามนะครับ นะ ไปเลยนะครับ เพราะว่าก๊อกสิบเก้าเนี่ยมันใช้ได้ทั้งสองปลอกอยู่แล้วนะครับ ของคูเซนะ ผมบอกเลยนะครับ ว่าดีแน่นอนนะครับ อันนี้เงินอยู่ด้านบนนะครับสามนัดนะครับ ปลอกเงินนะครับ ตอนนี้ปลอกเงินของร้านเราขาดตลาดอยู่นะ ยังไม่มีเข้ามานะครับ ทั้งหมดหกนัดนะครับแล้วสไลด์ดูนะครับหนึ่งสองสามนะครับ ปลอกเงินไปแล้วนะครับหนึ่งสองสามนะครับ ปลอกทองนะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ ถอดแมกกาซีนลงมาปรับเสียงเรียบร้อยนะครับ ปกตินะ ดูนะ สไลด์ค้างตลอดนะครับ เราไม่โกงนะ อ่ะ ลองดูนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เป็นลูกโม่นะครับ Smith and Wesson นะครับ ของ ลูกค้านะครับ สั่งซื้อใน Facebook นะนะ อันนี้ใน Facebook นะ ไม่ใช่ในเพจนะ ใน <laughs> Facebook อีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะ มาดูเรื่องระบบแรกๆนะครับ ลูกโม่ไม่มีอะไรมากนะครับ ไม่ระบบ safe ไม่มีนะครับ เป็นระบบ double นะครับ ก็ double ลูกโม่เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง แถมหนึ่ง เห็นไหมสองโม่ยิงได้ปกติเลย แถมให้หนึ่งนัดด้วยมาดู double single กันบ้างง้างนกยิงหนึ่งสังเกตโม่ดีๆหมุนนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ ปกติหมดเลยนะ เรามาดูนะครับว่าลูกกระสุนที่ผมบอกไปนะครับเก้ามม พี เค เนี่ยใส่ได้ไหมนะครับ ผมใช้อันนี้นะ เป็นเป็นตัวนี้นะ แทนนะครับ นี่นะ แล้วก็ลูกโม่นะครับ กระสุนของลูกโม่นะครับ เดี๋ยวผมจะหยิบให้ดูนะครับ ที่ผมให้ไปจะเป็นอย่างนี้นะครับ ปลอกยาวนะครับ แล้วก็ปลอกสั้นนะครับ นะครับนะ ปลอกสั้นนะครับ จะไม่แนะนำให้ใช้ฝาจีบนะ เพราะเวลายิงอ่ะฝามันจะบานแล้วมันจะติดกับโม่นะครับ ผมบอกก่อนนะอ่ะเวลาปรับนะเห็นไหมลูกที่ร่วงมาก็คือลูกสามแปดศูนย์ อาร์ เค นะครับ ที่ผมแถมให้ไปนั่นเองนะครับนะ แถมให้ไปจะมีลูกยาวลูกสั้นเห็นไหมนี่นะครับ จะเป็นสองลูกนี้นะครับ แต่ถามว่าเก้ามม พี เค ยิงได้ไหมยิงได้นะครับ เวลาคัดปลอกก็เทออกมาง่ายๆนะครับ ไม่มีปัญหาใดๆเหมือนกันนะครับ นะ แล้วก็ถ้าอยากรู้ว่ามันหมุนได้ไหมนะครับ ผมจะลองใส่ให้ดูเก้ามม พี เค นะ ผมจะใส่ให้ดูทั้งสองนัดเลยนะครับ คือลูกค้าซื้อไปร้อยร้อยนัด ดูนะ เห็นไหมหมุนได้ปกตินะครับ แต่ถ้าใส่ปลอกเงินนะมันมีหมุนได้ไม่ได้บ้างนะครับ แต่เวลาคัดปลอกก็เทออกนิดเดียวนะครับนะแค่นี้เองนะครับ ระบบก็ปกติหมดนะครับ ตัวนี้สวยมากนะ เป็นโม่ Smith and Wesson นะครับสอง สองจุดห้านิ้วนะครับเงินเงานะครับ ระบบก็ไม่มีอะไรมากก็มีแค่นี้นะครับนะตามนี้ตอดโม่สะบัดนะครับเข้านะครับ อ่ะต่อไปนะครับก็เป็น Retay Beretta นะครับสอง magazine เหมือนกันนะครับนะลูกหมดสไลด์ค้างถอด magazine ร่วงเลยนะครับ อีกแม็กหนึ่งนะครับ ดูอีกแม็กหนึ่งนะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างถอด magazine ร่วงเลยนะครับ ปรับเสียงนะครับ ลงมานะครับ ดูนะนกขึ้นไปแล้วนะครับ safe ปรับลงมานะครับ ใช้ด้านนี้นะ ปรับด้านนี้ก็ได้หรือมันเป็น safe คู่แหละแต่อยากให้ปรับด้านนี้เพราะตัวนี้เป็นแกนหลักนะครับ ลั่นไกไม่ได้นะครับลั่นไกไม่ได้นะ ปรับขึ้นไปลั่นไกได้นะครับนะ double action ได้นะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ ปรับลงมา double action นะครับ double single นะครับนะ ไม่ขึ้นลำ safe เข้าได้ไหมเข้าได้นะครับ หรือขึ้นลำขึ้นลำไปแล้วนะครับ อ่าสมมุติผมขึ้นลำไปแล้วนะครับ ปรับ safe ลั่นไกไม่ได้เห็นไหมโอเคนะโอเคนะครับ ระบบปกติเดี๋ยวมาลองดูการคัดปลอกกันเลยนะครับวันนี้ได้พร้อมถุงมือด้วยนะ ผมจะลองคัดกระปอกทองสามนะครับ แล้วก็ปลอกเงินสามนะครับ นะ ถ้ามีปัญหาเนี่ยมันมีตั้งแต่นัดแรกนัดสองนัดสามแล้วนะครับ อย่างที่ผมแจ้งนะ ไม่จำเป็นต้องต้องใส่เต็มแม็กนะครับนะ เพราะว่าเราไม่ได้มาทดสอบปืนนะครับ เรารีวิวปืนนะครับ ก่อนที่จะจัดส่งให้ลูกค้านั่นเอง เบื้องต้นนะครับ เพราะว่ายิงในสนามคุณไม่ได้อัดเต็มแม็กหรอกครับผมบอกเลยนะครับ ในสนามอย่างมากก็สี่ห้ามัดนะครับสี่ห้านัดดูเป้าแค่นั้นนะครับนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกนะครับลูกหมดสไลด์ค้าง นี่คือทั้งสองปลอกสลับกันไปเลยนะ ปรับลงมานะครับ ดูนะนกขึ้นแล้วปรับ safe ลั่นไกไม่ได้นะครับ ปรับขึ้นไปลั่นไกได้นะครับ double action ได้นะครับ double single ง้างนกยิงได้นะครับ แล้วก็ไม่ขึ้นลำ safe ได้นะครับ ระบบปกติหมดนะสองแม็กเลยนะครับ มีอะแดปเตอร์แทรกนะครับนะแล้วต่อไปก็จะเป็น AXA นะครับโค้ด Springfield นะครับ ตัวนี้เป็น Springfield นะ จะเขียนว่าโมเดลนะครับ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง เอ หนึ่ง นะครับ R คอจุดสี่ห้านะครับ หรือว่าขนาดกระสุนที่หลอกไปนะครับ จริงๆแล้วมันเก้ามม พี เค นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นดาฟิสปริงฟิลนะครับ เสียอย่างเดียวนะครับประกับลายสปริงฟิลหมดนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ ตัวนี้ได้ไปสองแม็กนะ นะครับ แต่แม็กตัวนี้มันเป็นแถมให้ฟรีนะครับ ก็ให้ลูกค้าไปลองเล่นดูนะครับ แต่แม็กไม่ค่อยดีหรอกนะครับ แม็กตัวสำรองนะ แต่ถ้าแม็กตัวแท้เนี่ยดีแน่นอน ลูกหมดสไลด์ค้างถอด magazine ดูเสียงสไลด์นะครับ ดูควันขวานสไลด์ ไม่ติดขัดนะยิงได้ต่อเนื่องนะครับ ตัวนี้เป็นงาน safe เดี่ยวนะ เห็นไหมด้านนี้จะไม่มี safe จะไม่เหมือนของคูเซนะ จะเป็นแอคซานะครับ จะมี safe เดี่ยว ขึ้นนกนะครับ ขึ้นนก อ่ะผมยังไม่ขึ้น safe นะ ไม่กดหลังอ่อน ลั่นไกไม่ได้เห็นไหมลั่นไกไม่ได้นะ แต่ถ้าปรับ safe เดี่ยวกดหลังอ่อนก็ลั่นไกไม่ได้นะครับ ปรับลงมากดหลังอ่อนเรียบร้อยนะครับนะ ระบบปกติ double single ได้นะ เห็นไหมง้างนกยิงได้นะครับ เดี๋ยวมาลองดูการคัดปลอกกัน ตัวนี้ใช้ได้แต่ปลอกเงินนะ ผมบอกก่อนนะแอคซาใช้ได้ดีกับปลอกเงินปลอกทองห้ามใช้นะแม็กเสียนะ บอกเลย อ่ะผมจะลองคัดให้ดูสี่นัดเลยแล้วกันนะครับนะ นะสี่นัดเลยนะครับกระปอกเงินนะปอกเงินเท่านั้นนะครับปอกทองห้ามนะโอเคนะ ดูนะครับหนึ่งสองสามสี่นะครับลูกหมดสไลด์ค้างนะครับเห็นไหม นัดสุดท้ายแรง recoil นะเสียงสไลด์แบบมี magazine โอ้โหกดยากมากนะครับอ่ะดูนะครับนกขึ้นไปแล้วนะครับไม่กดหลังอ่อนร่างกายไม่ได้นะครับขึ้น safe เดี่ยวผมต้องเอื้อมนิ้วโป้งมากดหลังอ่อนร่างกายไม่ได้ปรับ safe เดี่ยวลงกดหลังอ่อนร่างกายได้นะครับ โอเคนะครับก็รอบวันนี้นะครับ รอบวันนี้นะครับรอบวันที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับก็เป็นรอบปกตินะของวันนี้นะก็แต่เยอะมากต้องขอบพระคุณมากนะครับก็มีผิดพลาดอ่าตัวหนึ่งแต่ผมก็ชดเชยให้นะครับนะอย่างที่บอกนะแล้วก็อาการอะไรอย่างไรทั้งหลายแหละจะอยู่ในใบคู่มือปืนนะครับนะเรารีวิวเรียบร้อยเราระบุในใบคู่มือปืนเลยนะครับต่อไปนี้เนาะแล้วก็สำหรับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับใครที่อยากสั่งซื้อนะครับไอเดียมาสั่งสินค้านะครับโอนแล้วจะส่งเท่านั้นกดติดตามกด subscribe คลิป ยูทูบ ด้วยนะครับอย่าลืมนะแล้วก็ขอลาเพียงเท่านี้แล้วกันครับรีบไปแพ็คส่งให้ลูกค้าก่อนครับสวัสดีครับ โอเคครับรอบวันที่สามกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับแพ็คเรียบร้อยนะครับของคุณจิติพรหวังดีนะครับแล้วก็ของคุณไก่นะครับสองตัวเลยอักษาแล้วก็อ่าบาริต้านะครับแล้วก็ของคุณนิพัฒน์นะครับนะทั้งสามท่านนะครับแพ็คเรียบร้อยนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกด subscribe คลิป ยูทูบ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับรอบวันที่สามกันยายนนี้เดี๋ยวผมไปรีบไปส่งให้ลูกค้านะครับสวัสดีครับ